สบายดีอ้าวมือกล้องคอยคุณนึ่งอยู่พี่แล้วคนไหนเฮียงเดียวเออพอจะว่าพี่เบาพ้ามึงแววเฮียงยับเข้าไปหาตั้งเทียวชายตั้งเทียวหรือวะอันเดียบบังกล้องเลยก็เฮี้ยคืออยู่แล้วกันแล้วนะคุณนึ่งวันนี้โอไปเมื่อกี้นี้่เพแตะไคร์สบายดีมีอย่างน้อ ดแขนน้อยลูกชายมือนี่แ่ละม,มือมัดแขนมืออื่นเลยสิไปบ้านเจ้าสาวบ้านใส้ลูกลูกใครนะอ๋ออยู่บ่อคนตีว้วอ,อยาถ่ายเบื้องหลังเ้อะ <c oughs> พี่น้องเลยหาขวัญงามงามนี่โบแมนอย่างเ้อนี่หลานชายกินดองพี่น้องเลยมืออื่นมือนี่มือผูกแขนน้อยอย,อยู่เฮือน อยู่เฮ wow ื่อนไ้เจ้าบ่าเมื่ออื่นเลยสิไปบ้านเจ้าสาวบอกเพ่นติวเนาะเออบาคอยก็ต้องไปเบึ่งไปเบิ่งทีมงานคอยผู้ซักพอด์่อยอยู่เบื้องหลังเอ๊ะว่าแต่ผู้นั่นเพื่นมาจะใส่นะแขกผู้มีเกียริมาจะเวียงจันทร์ม่ ลูกชายซื้อว huh? ่าใดๆเนาะนี่เนาะบั้กไอ้อย่างนั้นนี่นะไอ้ตัวมอนตัวมอนโอ้อยากอยากไปน้ำเด้เนาะอยากไปแห่เขยน้ำเนาะไปก็ไปทีไปก็ไปนะเฮ้เออเดี๋ยวจะถ่ายเอาเจ้ากับลูกน้ำเดี๋ยวถ่ายคลิปไปก่อนลูกชายเจ้าบ่าวกระหล่อพี่น้อง มัดผู้เดียวแล้วนะวันนี้นะซ้ำทายแต่วันนี้นะเออโมเมนต์อื่นเมนไกลพี่น้องเอ,อ้ยงานแต่งหลานชายอ,อืะเข้ามาสุภยดีช่ยไปเบ่งพ้าขวัญรอบรบ ประมาณนี้แขกกำลังไหลมาพี่น้องเลยอันนี้ป้าใหญ่ผูกแขนป้าบุญเพงคนป้าใหญ่ได้ไหมผูกแขนให้หลานชายนี่ป้าใหญ่อยู่นี่ป้าใหญ่ <c oughs> อันนี้แม่เจ้าบ่าพี่น้องเอ้ยอันนี้ นั่งเสือแดงแดงอยู่พูนกับลุงเนาะลุงเจ้าเบาอันนี้กับป้าบะป้าใหญ่แม่อุยใหญ่นะเอ okay, อโอเคผัวเดียวเมียเดียวอยู่ดีมีแหงเด้อ